ที่เขาฝัน มันเป็นไปได้นะนี่ พอปีที่แล้วออก446แล้วโดยเฉพาะ หลักแสนคือ7ด้วยนี่แล้วก็นั่งคิดว่าหวยอาจจะอยู่บริเวณคุ้งนี้ได้ เป็นไปได้ที่จะออก51นะเป็นไปได้
หากันละนาวแล้วครับเลขตัวนี้
ตัวนี้มีโอกาสออกได้เพราะเราดู7หลักแสนครั้งสุดท้ายที่เขาทำคือ ออก990นะ วันนั้นออก7หลักแสนเหมือนกัน446เห็นไหม แสดงว่าเห็นไหมตัวเขาดึงตัวเก่ามาตัว7หลักแสน7หลักแสนตัวนี้เขาดึง ไม่ดึงมาเลยแต่ตัวนี้เขาดึงตัวเก่ามาตัว ดึงเลข1มานะ6 9นี่ดึงเลข1มาล่าง เลข6มาดึงมาเป็นเลข9เห็นไหมดึงหลักร้อยมาเห็นไหมมันก็มีเกี่ยวพัน คือมันมีโอกาสอะ
เดี๋ยวนะลุง
เมื่อกี้ออก665ในละ665
นั่นแหละ 951นั่นเต็มเต็มเลยนั่น
นี่ 665 662นี่ 951มันและเป็น7หลักแสนครั้งสุดท้ายด้วย
เต็มเต็ม เป็นไงล่ะ
หลังจากนั้นก็ไม่ออกอีกเลยเพิ่งมาออก7หลักแสนนี่ นี่แหละมันน่าคิดตรงนี้ผมก็นั่งคำนวณเขาจะมาออกใกล้กันขนาดนี้บ่ผมนึกคำนวณพอออก466 7หลักแสนครั้งสุดท้าย990เขาจะมาออกตัวว่าง ช่องว่างตรงนี้หรือเปล่าระหว่าง466กับ990ถ้ามาออก951
ก็เต็มเต็มเลย
หรือจะไม่ออกเลขโบราณ311หรือเปล่าแบบนี้ผมนั่งคิดไปหมดนะตรงนี้665 662เสร็จเขาไม่จะออกเห็นไหมถ้าเป็นเลขโบราณก็311 411เพราะ446เขาก็ออกไปแล้ว99แล้วก็น่าจะเป็น
876เนี่ย
311 ได้หรือ951ก็ได้หรือจะ
951 เนี่ย 951
051ก็ได้เห็นไหมนี่
ที่หลวงปู่ศิลานะแกแจกเมื่อวานผมได้เนี่ยปิวมาใส่มือเลย
อันนี้คือวิจารณ์เป็นความว่าถามว่ามันเป็นไปได้ไม่เป็นไปได้นะ เพราะหลักการของ8หลักแสนด้วย8หลักแสนก็ใช้ได้อยู่ทีนี้
876 951
แต่ว่าทางของเราไปอีกแบบหนึ่งนะ
876
อาจารย์แม่เราหน่อยเลย
ผู้ห่างผู้ห่าง
3 กับ 0ใช่ไหมเลขออกกำลังกาย ลุง
3 กับ 0เลขออกกำลังกายคือ3กับ0
3 กับ 0 ไม่บนก็ล่าง หรือว่าแยกกัน
อาจจะแยกบนล่างก็ได้
อาจจะแยกบนล่าง
0อาจจะอยู่ล่าง3อาจจะอยู่บนก็ได้เพียงแต่ว่า2ตัวนี้ต้องมาตัวหนึ่งอยู่แล้ว
ต้องตัวใดตัวหนึ่ง
ต้องมาอยู่แล้ว3กับ0ต้องมาตัวหนึ่งอยู่แล้ว
บุญบารมีครับ เดี๋ยวลายเส้นเพิ่น
เดี๋ยวจะมี
เก็บไว้ดีๆมันจะหายแล้วก็ไปตกใส่
ถ้าผมไล่ไม่ใช่อะไรผมไล่ไปดูมันก็มีสิทธิ์ความเป็นไปได้มันสูง951มีโอกาสออกได้นะ
951 951อยู่ข้างบน
เอาไอ้
อ้าวเขาไม่พูดบ่อยแล้วไอ้ 951
เขาไม่ให้พูดหรือเปล่า
พอแล้ว
<laughs> พออย่าไปพูดเยอะ
ผมไล่ดูอ่ะ51มีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่า
ดูได้นะครับทางนี้
เราจะต้องผ่านตัวเลขเยอะนะ ผ่านตัวเลขเยอะอยู่ How are you sir I'm 918 918 418 ลุงถึงวันออกแล้วยังจับไม่ได้เหรอเอาผมให้ไปแล้วแล้วเลข4ตัวนะ4243กับ9070นะ
เขาขายเท่าไหร่
โชว์ให้เขาเลยลุง
ผมเขียนให้แล้วตั้งหลายวันแล้วนะ
โชว์อาจารย์แม่แค่นี้แล้ว ตั้งแต่วันแรกเลยนะเนี่ย
ผมเขียนให้แต่วันแรกแล้วนี่
วันแรกพูดเปล่าเปล่า
ก่อนที่จะ รถจะคว่ำใช่ไหมรถจะไฟไหม้ผมให้ไปตั้งแต่วันแรกแล้วนะ
ใช่ เนี่ย
อาจารย์แม่มาตามหลัง
เอ้ยรถคว่ำมัน21ศพไม่ใช่เหรอใช่ไหมพี่
23
423จ้ะ
อ๋อถึงว่าคนก็ขายกันเยอะ
ลูกสาวฝันมามีพระ
423
5051
ทะเบียนรถอะไรไม่รู้
อะไร
015 051 กับ 20
4023
อะไร4023
นะครับ051ซื้อไปเลยซื้อได้ 051เข้าทางอยู่
ไข่กลมๆเนาะลุงเนาะไข่ก็กลมๆ
มันทุกอย่างเรา เกี่ยวกับเรื่องฝันเรื่องอะไรแล้วก็ยอมรับอยู่แต่ทีนี้ ตำราผมคือบันไดอย่างเดียวเนาะมันก็เลย
แมน
มันถามว่ามันขาดกันไม่ขาดบางครั้งก็ไม่ขาด
มันมา
ผมจะให้ดูตัวนี้ ยังไงผมก็ไม่ทิ้งตรงนี้ นี่ก็ขอบคุณ FC ที่บอกว่าผมพิมพ์ผิดแล้วผมแก้ด้วยนี่นะ นี่เรามาสังเกตหลักเลขเขาจะไม่หลุดนะ3ตัวนี้ออก336 4ตัวนี้ออก041 6ตัวนี้ออก867นะ0ตัวนี้ออก606 6ตัวนี้ออก662 6ตัวนี้ออก665หวยก็จะอยู่โซน2 3 4 5นะ แต่ถ้ามาดูฝั่งนี้ก็โชว์มา066 6ไหนล่ะ665 662ถามว่า951จะอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจุด mark เลยเห็นไหม951 2ผมชอบ2 3 4 5อยู่ ยังไงผมก็ชอบ2 3 4 5ถ้าถามว่าตามที่ผมเขียนเข้าๆเนาะ ผมจะชอบ4 2 4 3ถ้าดูตำแหน่งนี้4 2ค่อนข้างจะโอเคนะ5 2 5 2 4 2 2 2 ส่วนมากมันจะเป็นได้แค่นี้ ผมไล่ตามบันไดเลยนะ2น่าจะอยู่หลักหน่วย หลัก10น่าย้อนไปที่ไม่4ก็42กับ5 52แต่จะเป็นเลขสูตร4กุมารหรือ12อรหันต์นี่ละ แต่ผมเดาถ้าดูตามลักษณะนี้มี52 42มีโอกาสที่ หลักหน่วยจะเป็นเลข4แต่ไม่ได้5 4 2 4มันไม่เกินนี้นะหวยอ่ะ นี่หวยไม่เกินนี้662
ตามันแป้ว
665นี่เรามาดูหลักหน่วยเข้ามา617 625ปั๊บ นี่ มันมีหมด52 54 51มีหมดตรงนี้ แต่ผมจะชอบ2 3 4 5มากงวดนี้
เขาให้ลุง